สวัสดีครับ มาปลูกผักครับริมฝั่ง ฝั่งสระฝั่งบ่อสวน Maejo51โคราชครับนี่ก็ ลง <coughs> ไว้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ พวก ผักบุ้งพริก มะเขือ ชะอม มีแฟงฟักนิดหน่อย ครับ ทองก็เริ่มแล้วก็โรยมะเขือเทศแล้วก็โรยไม่ดอกนะครับ เป็นหลายๆชนิดครับปนๆกันลงไป วันนี้24 ตุลาคมครับ ก็นะครับ อันนี้อะไรนะ <coughs> คอสโมสนะ ดาวกระจายดาวกระจายเหลือง พื้นบ้าน ก็ ฮอลลี่ฮอกนะครับ ผักบุ้ง ครับแคนะครับ อันนี้ <coughs> ดอกผักอะไรก็ดู กุ้ม ดอกไม้เริ่มออกดอกครับ มันชื่นนะครับพริกนะครับ อย่างปนๆครับ ผมไม่ชอบปลูกอย่างเดียวชอบปนๆนี่ลงอะไรนะ <coughs> มะยม ลงมาวาน มีแค ปลูกแคเลยครับมากมาย <coughs> อันนี้ดาวกระจายพริกครับ มะเขือเปราะ มีมะเขือเปราะมะเขือยาว มีแคแดงครับ ที่กินได้ขายได้นะครับ ขายนิดหน่อยครับ ต้นสมสา ส้มซ่า แค นี่ก็แฟง ฟักแฟงเนาะครับ มะกรูดลงมาวาน23 ตุลา ครับ ก็ห่างๆครับ ริมสั่งแล้วก็กำจัดตรงไหนเอาดอกไม้มาจะสวยนะครับ ครับในบ่อน้ำ <coughs> มะนาวพันธุ์ทุนเกล้าดกครับนี่ดกมาก โอเคครับ ครับดีตั้งใจ <laughs> ถอดเสื้อทำงานครับ นะครับดีครับ <laughs> ต้น อะไรล่ะ เหมือนมะยมมะปิง ดีครับ ดีครับ